โอเคสวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมซื้อของเล่นมาอีกชิ้นหนึ่งแล้วครับ มันก็ไม่ใช่ว่าของเล่นหรอก มันเป็นของที่ใช้จริงๆนี่แหละ มันคือเก้าอี้นั่ง เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมใช้เก้าอี้พลาสติกธรรมดา มันนั่งแล้วมันเมื่อย นั่งนาน นั่งทำงานเงี้ยนาน ผมก็เลยซื้อแบบนี้มาเลย นี่สีฟ้าด้วยครับ มันคือเก้าอี้เกมมิ่งอะนะ ในราคาที่ถือว่าถูกมากๆราคา 1,769 บาท บวกค่าจัดส่ง 170 บาท ของแอป Shopee นะครับ ผมซื้อจากร้านที่มีชื่อว่าเนี่ยครับ ผมซื้อจากร้านนี้เลย Follow Milo นะครับ ในแอป Shopee ขนส่งก็ค่อนข้างเร็วนะครับ ผมสั่งของไปวันที่ 24 นะครับ วันนี้วันที่ 27 ตอนบ่ายๆเขาโทรมาเอาของมาส่งแล้ว บริการขนส่งก็จะเป็นของบริษัท CJ Express ขนส่งเขาอาจจะห่อบรรจุภัณฑ์อะไรไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ ก็มีรอยบุบรอยฉีกขาดแต่เข้าใจได้แหละ เพราะมันเป็นของที่ค่อนข้างหนัก แล้วมันก็มีความแข็งแรงไม่จำเป็นจะไม่ได้แตกหักง่ายนะ ก็เลยอาจจะไม่ได้ใส่บรรจุภัณฑ์ที่ค่อนข้างแน่นหนาถาวรอะไรประมาณนั้นนะ วิธีการสั่งของออนไลน์สั่งของในแอปต่างๆ เป็นสินค้าออนไลน์ที่เราสั่งเนี่ยนะครับ วิธีของผมนะ สินค้าตัวไหนที่ผมสนใจผมจะเข้าไปดูสินค้าตัวนั้นแล้วก็ดูว่าสินค้าตัวนั้นมีการซื้อไปเยอะแค่ไหนแล้วจากร้านนั้น ซื้อไปเยอะแค่ไหนแล้วมีคนที่ไปซื้อก่อนหน้าผมเนี่ยเขารีวิวไว้เป็นยังไงบ้าง ให้กี่ดาวสำหรับสินค้าตัวนั้น มีรูปภาพไหมมีคอมเมนต์ที่มีเชิงบวกมากน้อยแค่ไหนให้ 5 ดาวเยอะแค่ไหน หรือว่าใครรีวิวไว้ดีมีรูปภาพมีวิดีโอประกอบเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ทำให้เราตัดสินใจในการซื้อได้ง่ายขึ้นสำหรับวิธีการเลือกซื้อสินค้าของผมก็จะมีประมาณนี้แหละ ดูคนอื่นรีวิว ดูคนอื่นให้คะแนน ดูจำนวนสินค้าที่ขายออกไป ถ้ามีส่วนลดด้วยก็จะดี แต่ว่าหลักๆแล้วผมจะดูที่การรีวิวเชิงบวกจากคนที่ซื้อไปก่อนหน้าผมนะ ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเรามาแกะดูพร้อมๆกันดีกว่า โอเค ตัวนี้เป็นหมอนนะครับ หมอน2ใบ หมอนรองคอกับหมอนรองสะโพก อันนี้ก็จะเป็นที่รองแขนนะครับ เป็นอาร์มรองแขน2ข้าง ตัวนี้เป็นตัว5แฉกที่เอาไว้ใส่ล้อเนี่ยนะ ตัวนี้เป็นล้อธรรมดานะครับ เป็นล้อคู่ไม่ได้แข็งแรงอะไรมากมาย แต่ว่าพวกนี้เราหาซื้อ ถ้าเกิดชำรุดเราหาซื้อมาเปลี่ยนได้ ตัวนี้เป็นเบาะหลังรองหลังเนี่ย นี่คือเบาะรองหลัง โลโก้ตรงนี้เขาเย็บมานะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ ไม่ได้สกรีนเย็บมา ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะรองนั่ง แล้วก็เบาะรองขาเนี่ย แล้วก็มี ใบคู่มือนะครับ ใบคู่มือซึ่งก็บอกรายละเอียดของอุปกรณ์แต่ละตัวมีสกรูมีอะไร วิธีประกอบเบื้องต้นประมาณนี้ ไม่ได้มีใบรับประกันอะไรนะ ขั้นตอนแรกก็ใส่ล้อก่อนนะครับ ใส่ล้อก็ใส่ง่ายมากเลย ใส่แค่ตรงนี้แล้วก็กดเข้าไป กดเข้าไปอย่างนี้เลย เสร็จแล้วกดเข้าไปแค่นี้เอง ไม่มีอะไรยุ่งยากเรียบร้อย5แฉกของเรา ตัวนี้เป็นตัวรองรับน้ำหนักเลยนะครับ5ล้อใส่เรียบร้อยตัวนี้ก็วางไปเฉยๆเลยนะขั้นตอนที่3ก็คือจะใส่ตัว นี้ ก็เรียกว่าตัวอะไรอะ ที่เอาไว้ ปรับความพอดีเวลาเราใช้งานนะครับปรับเบาะเอนตัวอะไรประมาณนี้ นี่ ตัวนี้เลย อันนี้เป็นขั้นตอนที่3นะครับ เนี่ยตามรูปมันก็จะ เนี่ยเห็นแค่นี้ ไม่ได้มี บอกว่าต้องใส่สกรูเบอร์ไหนด้วยนะ ไม่ได้บอกใส่สกรูขนาดเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ไม่ได้บอก ก็คือมีรูปแค่นี้ ให้เราจินตนาการเอาแล้วก็ลองเอาสกรูมาใส่ดู ผมก็ลองเอาสกรูมาใส่ดู นี่ตัวนี้ก็จะเป็นตัว อาร์มสำหรับล็อกข้างใต้เบาะที่นั่งเรานะครับแล้วก็จะเป็นตัวปรับ2ตัว ปรับที่นั่ง ของเรา ตอนที่4เราจะเอาชิ้นนี้ เบาะรองนั่งมาใส่ ตัวขา เราได้ขาได้ล้อได้เบาะรองนั่งแล้ว ไอ้เอาเบาะนี่ใส่น่าจะเป็นขั้นตอนที่6นะไม่น่าจะเป็น5เลยเดี๋ยวเราทำขั้นตอนที่6ก่อนแล้วกันด้ามเหล็กตัวนี้ล็อกด้านหลังเบาะหลังเราซึ่งการที่ไม่บอกว่าสกรูแต่ละตัว เอาใส่ตรงไหนเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากเลยเราต้องจินตนาการเองเนี่ย เป็นขั้นตอนที่6แล้วเราไปขั้นตอนที่7เลย แล้วเราค่อยมากลับมาที่ขั้นตอนที่5ขั้นตอนที่5คือเอาเบาะรองสะโพกเนี่ยใส่ ซึ่งมันมีสายไฟแล้วก็มีหัวเสียบ USB ให้มาด้วยตรงนี้ปักคำว่า e-sport ด้วยนะครับ ไอ้หมอนรองคอกับหมอนรองสะโพก มันมีซิปสำหรับเปลี่ยนฟูกข้างในได้ด้วยนะเผื่อใครไม่ชอบไอ้ตัวนี้ก็หาอย่างอื่นที่มันดีกว่ามาใส่ เนี่ย นี่คือหมอนรองคอ โอเค 5 6 7เสร็จแล้วต่อไปขั้นตอนที่8ขั้นตอนสุดท้ายก็จะใส่ ที่พักแขน อาร์มรองแขนในคู่มือนี้เขาไม่ได้บอกว่าสกรูแต่ละอย่างเอาไว้ใส่ที่จุดไหนบ้างผมก็เดาๆไปถูกเฉยเลย มันมาจบตรงที่สกรู4ตัวสุดท้าย เป็นสีเงินตัวใหญ่สุดเลย เอาไว้ใส่ ที่พักแขน ในขั้นตอนที่8ขั้นตอนสุดท้าย ใส่ที่พักแขน เขาจะเจาะรูมาให้เรา เล็กๆตรงเนี้ย เนี่ยเพื่อให้เรา เอา สกรูยึดใส่ ตรงนี้ประมาณนี้ มันจะอยู่ท่านี้ แต่เขาไม่ได้เจาะอะไรเยอะแยะ เราก็ต้อง คว้านอีกนิดนึงแล้วกัน ใช้ได้ ได้อยู่นะ สบาย สบายกว่าเก้าอี้พลาสติกเยอะเลย โอเค เรียบร้อย โอเคเรียบร้อย8ขั้นตอนซึ่งใช้เวลานานพอสมควร แต่ก็ใช้ได้ดีนะครับ สุดท้ายแล้วมันมีตัวปรับตำแหน่งอยู่2ตัวเนี่ย อันนี้ก็ปรับขึ้นปรับลง ถ้าขึ้น เราถ้าปรับขึ้นเราน่าจะต้องลุกขึ้นก่อนนะเพราะว่าน้ำหนักตัวเรามันกดทับอยู่ นี่ไง ขึ้นได้เนี่ย แต่ถ้าจะให้มันลง เราก็ต้องนั่งทับก่อนเพื่อให้น้ำหนักเรามันกดลงนะ แล้วค่อยบังคับให้มันลงนี่ไง โอเค ส่วนอีกตัวหนึ่ง ก็ กดขึ้นอย่างนี้กดขึ้นปุ๊บ เพื่อโยก ไอตัวเบาะ ที่เราเอาไว้เอนหลังเนี่ย ให้มันได้ ตำแหน่งที่เราต้องการแล้วเราค่อยล็อก ไม่ใช่ ตัวให้กดลงเนี่ย โยกให้ได้ เอนให้ได้ตำแหน่งที่เราพอใจแล้วเราก็กดลง ก็จะได้ประมาณนี้ โอเค ประมาณนี้ แต่คนไม่นอนอยู่ท่านี้หรอกเราทำงาน เราก็ต้อง ปรับขึ้นให้มัน พอดีกับ ที่เราจะทำงาน ท่าที่เราจะต้องการแล้วเราก็ ล็อก อุ้ย ติดเลยดีแล้วกันโอเคได้แล้ว เรียบร้อย นี่คือเก้าอี้ e-sport นะครับ ยี่ห้อ e-sport ตัวห้าแฉกรับน้ำหนักตัวข้างล่างนี้นะครับมันเป็นไนล่อนนะเป็นไนล่อน แต่ผมมองดูแล้วเป็นพลาสติกมากกว่า พลาสติกแข็งนะ มีสีตรงนี้แล้วนิดนึง ราคา 1,700 กว่าบาท ตีไว้ไม่เกิน 2,000 มันก็โอเคนะ น่าใช้ ราคาไม่แพง มี ที่รองขา ใครจะนอน ปรับรองขา และนี่ก็คือเก้าอี้เกมมิ่งยี่ห้อ e-sport มาจากร้าน Follow Milo ในแอป Shopee ออนไลน์ ราคา 1,769 บาทเรียบร้อยเหนื่อยมาก พอแล้ว ก็จะประมาณนี้ ขอบคุณที่ติดตามก็แล้วกันครับ สวัสดีครับ